เืขึ้นแทนเป็นศิลปินท่านหนึ่งได้แล้วนะคะเพราะขนาดร้องสดเสียงของพี่พัทรัศยานี่ยังใส่กิ๊ก เคินหูค่ะแฟนๆที่มารอฟังและให้กําลังใจนะคะง,งานนี้ไม่เพียงแต่เพลงที่ใจของตัวเองพี่พิกเนี่ยนำมาร้องในการเปิดมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกแล้วแต่เธอค่ะยังพิสูจน์ความสามารถทางด้านการร้องเพลงที่เปลี่ยนไปกับเพลงอื่นๆด้วยละค่ะ งานนี้นะคะทำเอาเธอได้ยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวเพราะว่ากระแสะตอบรับดีมากค่ะ,ะ,คะยอดวิวใน YouTube ก็ทะลุล้านแล้วนะคะ<อ>แถมพีคเนะี่ยยังยืนยันให้ฟังชัดๆเลยว่ากับคนที่สบประมาทเธอเรื่องว่าร้องเพลงเร็วมันง่ายต้องลองร้องเพลงช้ามันปราบเซียนพีก,ก็โชว์ให้ดูกันสดๆค่ะตั้งได้เลยคะ่ะเห็นความตั้งใจของเขาอะแล้วก็เห็นความพยายามที่แบบ โอ้โหเขาพยายามจริงๆริงเลยเงี้ยแล้วก็เวลาเขาซ้อมแล้วเขาอะไรเขาทุ่มเทมากๆากเลเงี้ยแล้ววันนี้ออกมาแบบปลุกใจรู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่มใหม่เพิ่งเข้าวงการใหม่เลยนะคะฝากพี่ๆด้วยนะคะฝากเพลงคิดใ,ใ,ใจด้วยนะคะรู้สึกดีของเรามักๆแล้วนัรนกร้องเป็นไงบ้างครับรู้สึกนักร้องเป็นนักร้องแล้วมันดีใจที่สุดแล้วอะค่ะซิคือเหมือนมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำเป็นสิ่งที่เราฝันแต่เราก็ไม่กล้าฝันอยู่แล้วเพราะว่าเราก็รู้ตัวเองว่าเออมันมันอาจจะแบบไกลตัวเราโน้ตเราเนร้องเสียงเพี้ยนอะไรเงี้ยแต่ก็ ก็ได้เรียนรู้ว่าความพยายามทําให้เราสามารถร้องดีขึ้นได้แต่แค่ที่เซอร์ปล่อยไปแล้วก็พอเพลงปล่อยไปวันเดียวก็ทะลุล้านแล้วมันประสบความสำเร็จขนาดต่างับงโอ้โหอย่นี้ทะลุล้านแสนเดียวหนูก็ดีใจแล้วค่ะคือความรู้สึกของพี่คือเหมือนว่าเหมือนเวลาเราก่อนอันนี้เป็นนักแสดงอะค่ะหนังได้ร้อยล้านก็จะดีใจมากมันเป็นฟิลเดียวกันเหมือนเหมือนเพลงเราได้หนึ่งล้านแล้วมันก็เหมือนโอ้โหมันมันยิ่งใหญ่มากแล้วก็รู้สึกว่า ดีใจที่ที่ทำให้เ l o ฟ e y ก็ภูมิใจกับพีคด้วยนี่จริงจริงยังไม่ได้บอกเขานะจริงๆเริ่มมีร้านค้าติดต่อมานะจะซื้อโชว์เขาอ่ะงานโชว์นี่ก็ยังไม่รู้ใชยังไม่รู้ยังไม่รู้งานโชว์เลยตามร้านตามอะไรก็เทั้งงานโชว์เข้ามาแล้วใช่อยากไปเลยค่ะตอนนี้มีก็แบบทุ่มเทกันเป็นศิลปินเต็มตัวเลยใช่ไหมคะค่ะงานแสดงยังรับอยู่ก็ยังทำอยู่ค่ะเพราะว่างานแสดงก็ทำให้พี่มีโอกาสที่พี่ได้มาเป็นนักร้องในวันนี้เลย ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะแต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยซึ่งก็สามารถไปเสิร์ชกันได้ที่ True Insider นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับแล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ